ชายคนนั้นหยิบปืน M24 ที่ถูกฝุ่นปกคลุมมาหลายปีแล้วแขวนไว้บนภูเขา แล้วนำเครื่องวัดความเร็วลมที่ติดตามฉันมาหลายปีมาไว้ข้างหน้าฉัน หลังจากยืนยันทิศทางและมุมลมแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาด ค่อยๆ ปรับมุมของแว่นขยาย 8x จากนั้นเขาก็มุ่งความสนใจไปที่ภูเขาที่อยู่ข้างหน้า รถปอร์เช่ที่เร็วด้วยไฟฟ้ากำลังขับเข้ามาหาเขา เพื่อป้องกันตัวเองจากการทำผิดพลาด ยิงเสร็จก็ไม่ลุกออกไปทันที แต่ยังคงมองรถที่ขับไปข้างหน้าต่อไป จนกระทั่งคู่ต่อสู้ด้วยความเร็วสูงรีบวิ่งไปข้างถนนและพลิกคว่ำตกลงไปในป่าด้านล่างหน้าผา เขาค่อยๆเดินลงจากภูเขาเพื่อตรวจสอบซากศพ มองไปที่คนขับที่กำลังจะตายอยู่ข้างใน ริสไม่รีบร้อนที่จะยิงเพิ่ม เขาหยิบโทรศัพท์ออกจากกระเป๋าของอีกฝ่าย ค่อยๆ ปาดหน้าคนขับ จากนั้นนำอุปกรณ์ถอดรหัสการเข้ารหัสเฉพาะของคุณออกมา ส่งเอกสารทั้งหมดที่ซ่อนอยู่ในโทรศัพท์ของบุคคลอื่นไปไว้ในนั้น คนขับคนนี้ดูไม่เป็นอันตราย แต่เมื่อไม่กี่วันก่อน เขาจ้างนักฆ่าสองคนจากเม็กซิโกโดยเฉพาะ ขณะที่ริสไม่อยู่เขาได้สังหารภรรยาและลูกๆของเขา แม้ว่าตอนนี้ผู้เช่าจะได้รับการจัดการจากคุณแล้วก็ตาม แต่ในบรรดานักฆ่าทั้งสองคนในเวลานั้นคนหนึ่งยังโชคดีพอที่จะรอดและหลบหนีไปยังเม็กซิโก ริสโกรธเพราะเขาล้างแค้นครอบครัวของเขา โดยไม่ลังเลเลยฉันส่งเอกสารที่เพิ่งแก้ไขไปสำหรับเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ จากนั้นรีบบินไปยังเม็กซิโก ซึ่งมีกองกำลังติดอาวุธอาละวาด หลังจากเครื่องลงแล้วเขาก็ไปหาเพื่อนของพ่อศัตรูมาที่เม็กซิโกเมื่อ10กว่าปีที่แล้ว อาศัยเครือข่ายความสัมพันธ์อันแข็งแกร่งในภูมิภาคนี้ ไรลี่พบตำแหน่งของนักฆ่าอย่างรวดเร็ว จากข่าวของเราเมื่อ3สัปดาห์ก่อน ฮอนเคยออกจากที่ซ่อนพร้อมกับร้อยโท แต่สุดท้ายฮอนก็กลับมาเพียงลำพัง นอกจากนี้ยังมีบาดแผลที่แขนซ้ายของเขา ริสจำได้ว่าตอนที่เขาถูกไล่ล่าและสังหาร ครั้งหนึ่งเคยใช้มีดแทงแขนนักฆ่าที่หลบหนี ในขณะนี้เขาแน่ใจว่าฮอนคือคนที่เขากำลังมองหา แต่ขึ้นอยู่กับข้อมูลจากตาและหูของไรลี่ ที่ซ่อนของศัตรูได้รับการปกป้องโดยอาชญากรติดอาวุธอย่างน้อย 12 คน การต้องการความก้าวหน้าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ต้องเผชิญกับศัตรูจึงฆ่าภรรยาและลูกๆของเขา แน่นอนว่าริสจะไม่ถอยหลังอีกก้าว เมื่อทุกคนต้องการหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์ ริสรู้สึกเวียนหัวขึ้นมาทันที ริส ไม่เป็นไรฉันสบายดี แพทย์ส่วนตัวของไรลีตรวจร่างกายริสอย่างครบถ้วน พวกเขาประหลาดใจเมื่อรู้ว่าริสเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอีกครั้ง ทุกคนที่ได้ยินก็ถึงกับสำลัก ไรลี่กล่าวว่า ยังสู้ได้อยู่ไหม ลูกน้องของฉันสามารถทำภารกิจนี้ให้คุณสำเร็จได้ริส ตราบใดที่คุณต้องการพวกเขาจะสับฮอนแล้วนำกลับมาให้คุณ ริสบอกว่าเขาไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันแค่อยากจะใช้วิธีที่เจ็บปวดที่สุดในโลก ทรมานผู้กระทำความผิดที่ฆ่าสมาชิกในครอบครัวของเขา ดังนั้นในวันถัดไป ไรลี่เรียกกองทัพของเขา ไปกับริสไปยังโรงงานที่นักฆ่าซ่อนตัวอยู่ ในขณะนี้ชายที่เฝ้าประตูแค่อยากจะสูบบุหรี่อย่างเกียจคร้าน ผลลัพธ์ทันทีหลังจากนั้น หลังจากจัดการกับเขาแล้ว ไรลี่รับโทรศัพท์ไร้สายจากบุคคลอื่น จากนั้นพวกเขาก็เริ่มแอบเข้าไปในโรงงานอย่างเงียบๆ รอให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเข้าสู่ตำแหน่งที่ได้เปรียบ ไรลี่ใช้โทรศัพท์ไร้สายเพื่อส่งสัญญาณไปยังส่วนติดอาวุธที่อยู่ด้านนอก แน่นอนว่าอีกฝ่ายไม่ได้ยินเสียงจากอีกฝั่งของโทรศัพท์ไร้สาย อาการตาบอดเริ่มมารวมตัวกันนอกประตูบานใหญ่ เพิ่งตกหลุมพรางของกลุ่มรีส ไรลี่ กระทำ หลังจากทำลายกองทัพศัตรูไปครึ่งหนึ่งแล้ว ริสเริ่มนำเพื่อนร่วมทีมให้ลึกเข้าไปข้างใน การสังหารหมู่เริ่มต้นขึ้น ไรลี่ ในขณะนี้ทุกคนก็ค้นพบโดยฉับพลัน คนร้ายกลุ่มนี้ลักพาตัวเด็กกลุ่มหนึ่งจากโรงงาน ริสและไรลี่เปลี่ยนหน้าตากัน หลังจากช่วยเหลือเด็กเหล่านี้แล้ว ริสเริ่มเข้าไปในอาคารหอพักด้านหลัง แต่เพิ่งออกจากทางเลี้ยว เขาค้นพบนักฆ่าฮอนซึ่งเป็นฆาตกรของครอบครัวของเขา วิ่งหนีอย่างเมามันเหมือนสุนัขที่ปลิดชีพ ตอนนี้โรงงานก็ล้อมรอบทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าฮอนจะต้านทานมากแค่ไหนมันก็เป็นเพียงหน้าไม้อันทรงพลังที่หมดแรง วางลง ริสไม่ได้ฆ่าฮอน แต่ทำให้เขาหมดสติแล้วลากไปที่โกดังที่อยู่ไม่ไกล เพราะเขาต้องใช้วิธีที่โหดร้ายที่สุดในโลก ทรมานฆาตกรที่ฆ่าภรรยาและลูกๆของเขา คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ไอ้หน่วยซีลไอ้สารเลว ฉันเห็นว่าอีกฝ่ายยังไม่มีทัศนคติที่ดี ริสหยิบขวานขึ้นมาอย่างเด็ดขาด แทงไปที่ท้องของฝ่ายตรงข้าม เขาพนันได้เลยว่าเครื่องในของฮอนออกมา ใช้ขวานปักปลายด้านหนึ่งไว้บนเสา แล้วปลดมือที่ผูกไว้ของคู่ต่อสู้ออก ไป ฮอนดึงร่างกายที่มีข้อบกพร่องของเขาออกมา ไปทีละขั้นตอน ชดใช้การกระทำอันโหดร้ายของเขา ฉันหวังว่าอาชญากรทุกคนที่ฉ้อโกงและค้าเด็กจะต้องตกนรก ฆ่านักฆ่าเสร็จแล้ว ริสมอบ M24 ที่เขาซ่อนไว้มานานหลายปีให้กับไรลี่ เพื่อขอบคุณอีกฝ่ายสำหรับสิ่งที่พวกเขาทำเพื่อฉันใน 2 วันที่ผ่านมา จากนั้นเขาก็ขึ้นเครื่องบินเพื่อกลับบ้าน เตรียมสืบความจริงเบื้องหลังเรื่องนี้ต่อไป